หอยสังนะครับทุกคนคือคะน้านะครับ นี่คือเครื่องเต้าซี่นะครับ มีเต้าซี่นะพริกชี้ฟ้ากระเทียมสับนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ หอยสังผัดเต้าซี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ใส่รสชาตินะครับ คะน้านะครับ ใส่หอยสังลงไปลวกแป๊บเดียวนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ แล้วเครื่องนะครับ แล้วใส่ลงไปนะครับ แล้วปรุงรสชาตินะครับ ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลนะครับ คนอครับ ซีอิ๊วดำครับ แป้งมันครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ